ครับ เนื่องในวาระครบรอบการเกษียณของคุณครูทั้งสองท่านก็คือคุณครูประชินเสือคำลนแล้วก็คุณครู วัชระโชติการนะครับ ผมก็ขอขอบคุณครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทางคุณครูทั้งสองท่านได้มอบให้กับโรงเรียน ให้กับนักเรียน ให้กับชุมชนนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับ ท่านก็ได้อุทิศทั้งความรู้และหน้าที่นะครับ ผ่านมาเป็นระยะเวลานานนะครับ สุดท้ายก็ขอให้ท่านทั้งสองมีความสุขในวัยเกษียณมากๆครับ ขอบคุณครับ
คุณพี่วัชระและคุณพี่ประชินนะครับใน ถึงคราวเกษียณนะครับ ก็ขอให้พี่ทั้งสองคนนะครับได้ทำกิจกรรมดีๆ ต่อไปได้อีกเยอะนะครับ ก็ขอขอบคุณ มากนะครับ
ด้วยแรงแห่งรัก จึงผลักให้มีแรงสู้ ได้มา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกโปรดดลบันดาลให้คุณพี่ทั้งสองนั้น มีความสุข ความเจริญแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
คงไม่สามารถที่จะมากล่าวตรงนี้ให้ทุกท่านนะครับ ได้ฟังทั้งหมด อย่างไรแล้วก็ตามนะครับ ก็ขออวยพรให้ผู้เกษียณทั้งสองท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ขอบคุณครับ
ให้รักมาช่วยถักทอ
ญาติมิตรเพื่อนพ้อง ให้รักประคองยามท้อ
คนดีเฝ้ารอ ให้รักเป็นหลักพักใจ
สวัสดีค่ะ มิกนะคะสุภตารองกระโทกนะคะ ก็อยากบอกครูประชินกับครูวัชราว่า มีความสุขนะคะที่อยู่ที่นี่แล้วก็มี รักคุณครูประชินแล้วก็ครูวัชระนะคะการที่จะไปครั้งนี้ก็ขอให้ ทั้งสองท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยค่ะ สวัสดีครับ
บอกใจมัน ทุกวันมันทำความดี เดินสู้เต็มที่ เพราะมีคนคอยเติมฝัน
ขอแรงแห่งรัก ส่งผลให้ทุกคนนั้น สุขใจทุกวัน ด้วยรักผูกพันตลอดไป
ด้วยแ
งแห่งรักจึงผลักให้มีแรงสู้
ทุกความเป็นอยู่ ได้รู้ว่ายืนสวย ขอบคุณรักจากทุกคนที่เป็นแรงใจ วันนี้หรือว่า
นะคะ ก็รู้สึกได้ถึงความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการทำงาน อย่างเต็มที่ของคุณพี่ทั้งสองนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆในการทำงาน ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าความรักความเคารพ ก็ยังมีอยู่ในใจของน้องคนนี้เสมอค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้คุณพี่ทั้งสองมีความสุขนะคะในวัยเกษียณค่ะ
ในนามของ เพื่อนร่วมงานพี่ทั้งสองเป็นพี่ที่ดีแล้วก็ มีความรักความอบอุ่นให้น้องๆทุกคน ก็ขอให้พี่มีความสุขในวัยเกษียณกับถนนสายที่ 61 นะคะ
นี้นะครับกับผมใครขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านทรงนับถือ จงโปรดบันดาลพรให้คุณพี่ทั้งสองจงประสบแต่ความสุขตลอดไปขอบคุณครับ
ไกลสุดไกลแสนไกล แต่ใจ ไม่ไกลหัวใจ คือเกลียวสัมพันธ์มั่นไว้ คือใย แห่งความรักกัน สายลมพัดโยนยาไว้ที่ริมสายทานแห่งนั้นเหมือนใจของเราผูกพัน แผ่นดิน
ค่ะในงานเกษียณครั้งนี้นะคะคุณครูทุกคนนะคะก็ร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะพร้อมที่จะจัดให้กับคุณครูประชินและคุณครูวัชระ ในการเกษียณก็ขอให้คุณครูประชินกับคุณครูวัชระนะคะมีความสุขในการเกษียณมากที่สุด
จึงว่า ไกลสุดไกลแสนไกล แต่ใจ ใกล้ใจใกล้เธอ คงเกลียวสัมพันธ์เสมอ แม้เราจะไม่พบกัน